Bangkok Thailand จะทำเครื่องในเป็ดทอดกระเทียมค่ะ ก็เป็นเครื่องในเป็ดที่ต้มสุกแล้วนะ เอามาทอดใส่กระเทียมอีก แล้วปรุงรส ก็จะทำกินแบบง่ายๆเนาะ ก็ผัดๆทอดๆไปพร้อมๆกันเลย เราไม่ต้องเจียวกระเทียมก่อน แล้วค่อยทอดหมู แล้วก็ปรุงรส เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ใส่ไปเลยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วหวาน ซอสฝาเขียว ก็ปรุงรสประมาณนั้น แต่บางคนอาจจะใส่รสดีด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นการทำกินแบบง่ายๆค่ะ เพราะเราจะกินคู่กับน้ำพริกผัก เรากินคนเดียวอะเราอร่อยอยู่แล้วนะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกันเนี่ย เออเนาะ มันไม่เคยเห็นใครก็ทำกันอะแต่ว่าปาริดากินตามวัตถุดิบเนาะ เรามีอะไรเราก็เอามาปรุงมาแต่งกิน ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะชื่ออะไร อร่อยเป็นใช้ได้ ยอดมะรุมกับใบยอ เพื่อนๆมาทานข้าวกับปาริดานะคะ วันนี้ผักนะคะ ทานผัก โอ้ย หาดูยากเลยเด้พี่น้อง ข้าวเหนียว น้ำพริก ผัก มีแนวแกมหน่อยนึงจ้ะ ก็กินกันเลย ยอดมะรุมนี่กินเยอะไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้นอน <laughs> ค่ะ แซ่บๆ อันนี้ใบยอจ้ะ มีประโยชน์ กินเข้าไป อร่อยวนปะ ผัก กินแต่หน้ากล้อง กินเยอะๆ ถ้าอ่อนๆ ก็ม้วนเลย ม้วนเลยเนาะ ดูพ่อเจริญอาหารพี่น้อง เพื่อนๆจะได้กินตามมันเด้ ไหนอยากกินผักก็อยากกินผัก <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.